มันเป็นแบบนี้ มันก็ดีแล้ว ไม่ต้องการอะไรอะไรที่มันมากมาย แค่มีเธออยู่ก็พอ สุขไม่ต้องรอ แค่นี้มันก็เกินพอแล้ว
พอดีว่าคลับที่ชื่อว่าคิวคลับเนี่ยเขาก็เปิดให้เราได้มาเล่นดนตรีนะคะ
มองไปเจอ อุ่นใจ
ทีนี้เขาก็เข้ามาฟัง
มีแต่กำลังใจและความสุขมากมาย
มันเกิดไปสะกิดความรู้สึกเขา
ด้วยรักที่เธอมี
ทำให้ เฮ้ยเขาลืมเรื่องการจะ
อยู่ ส่งผ่านยามใจ
ทำร้ายตัวเองไป
เออเขาทิ้ง
ท้อ
เขาทิ้ง
moment นั้นไปเลย
โมเมนต์นั้นไปได้เลยมันข้าม
เกินพอแล้ว
ความรู้สึกนั้นไป กลับกลายเป็นรู้สึกดี
สุขที่อยู่ข้าง
กลับกลายเป็นรู้สึกเหมือนเขาได้เอาดนตรีมาเยียวยา
เออใช่ใช่
อันเนี้ยเขาขอไมค์แล้วยกมือพูดเลยนะคะ
กี่ครั้ง
ใช่ มันทำให้ทุกคนในห้องตอนนั้นรู้สึกอึ้งมาก
จะอีกกี่หน
นี่แหละค่ะคุณจอนกับคุณโยนะคะกำลังทดลองแพลตฟอร์มใหม่คนฟังแค่หลักหน่วยหรือว่าหลักสิบก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะรางวัลของนักดนตรีก็คือการที่บทเพลงยังประโยชน์ได้จริงนะคะเป็นสิ่งที่คู่รักศิลปินคุณจอโย The Voice นะคะค้นพบอีกครั้งหนึ่งหลังโควิด -19 ทำให้ใจเฉาค่ะเพราะไม่ได้จับไมค์ดีดกีตาร์ต่อหน้าผู้คนจนเปลี่ยนมาเล่นดนตรีสดีผ่านแอปนะคะ Clubhouse เนี่ยค่ะร่วมกับเพื่อนๆนักดนตรีค่ะ
วันเวลา มันผ่านมานานนาน อาจไม่ม อะไร แค่เธอเข้าใจ อยากให้วันเวลา
กลายเป็นว่ากิจวัตรยามราตรีตลอด
คืนกลับมาไม่ทัน
3 เดือนที่ผ่านมาคือการเปิดห้องร้องเพลงกล่อมทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะไม่ได้ทำก็ดูแปลกๆค่ะได้กลุ่มคนฟังขาจรที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่มากดติดตามห้อง
อยากให้เรา
Clubhouse นะคะที่ทั้งคู่ไปเป็นแขกรับเชิญด้วยได้เพื่อนใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นจากเจ้าของเพจยอดผู้ติดตามหลักล้านหรือผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็มาตามค่ะแต่สิ่งที่ทำให้ใจพองโตจนมองข้ามเรื่องรายได้ไปก็คือเสียงดนตรีในแพลตฟอร์มออนไลน์ช่วยเยียวยาได้จริงๆนะคะโดยมีทั้งคนไทยในต่างแดนด้วยที่บอกว่าตอนนี้กลับบ้านไม่ได้เลยเครียด
อาจจะคืนย้อนมา
แล้วก็คนที่กำลังมีปัญหาชีวิตเกือบคิดสั้นแล้วนะคะ
เวลาของเรา หมดแล้ว
และเคสผู้ป่วยมะเร็งที่ต้องบำบัดด้วยคีโมค่ะ
แม้ตั้งแต่นั้นเก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดใจ ได้คิดถึงเธออีกคราว เมื่อวันที่เหงา จับใจ ไม่มีใครฉันยังมีเธอ
จนเมื่อวานนี้เองอะโยได้ คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งเขาขอยกมือขึ้นมาเขาบอกว่า
ได้คุย ได้คุยกันครั้งหนึ่ง
ล่าสุด ให้ยาครบทุกอย่างแล้วคีโมและอัปเดตผลเขาไม่มีเชื้อโรคร้ายอยู่แล้วนะคือโยไม่ได้บอกว่าฟังเพลงแล้วมารักษาโรคขนาดนั้นนะแต่ว่าโยคิดว่ามันเป็นเรื่องของกำลังใจ
ฉีดแบบ ครับ เออใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่คือเราไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เราทำออกไปมันให้อะไรแก่ใครบ้าง แต่เราได้รับ feedback แบบเนี้ยใจมันฟูนะ
คือจุดเริ่มต้นของพวกเราเนี่ย
ใจมันฟูอ่ะ
เรื่องนี้เริ่มจากความสุขในตัวเราก่อนครับ
อืม อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขเราส่งออกไป
อืม
โดยที่วันหนึ่งเราได้รับกับ feedback มาว่าเขาได้ความสุขเหมือนกันนะ
เราโอเคเลย
เราโอ้โหสิ่งที่เราให้ไปรู้สึกว่าเอ้ยจากเราไปสู่เขามันถึงนะ
โอเคเลย ใช่ใช่ใช่
ด้ วยมีเพลงเป็นจุดเชื่อม
เป็นตัวเชื่อมกัน
ระหว่างเรากับเขา
ไปเปิดห้องเจ้าของบ้านกัน ห้องแมวเศษเล็บตามกันขึ้นมาค่ะ
ครับ ครับผมไป
ไปจอนจัดการเลย
ก็มีทำคอนเทนต์ร้องเพลงลงช่อง YouTube นะคะ แล้วก็เพจ Facebook อยู่แล้วค่ะ อุปกรณ์ต่างๆ นี่ครบครันเลยนะคะ ไม่ต้องลงทุนใหม่ ก็คือเมื่อมาอยู่ในห้อง Clubhouse ค่ะ ก็เน้นคุณภาพเสียงกันนิดนึงนะคะ แถมการทำเพจนะคะ เป็นแมวเสร็จเล็บค่ะ ก็พอจะเป็นค่าขนมเล็กๆ น้อยๆนะคะ จากงานรีวิวที่เข้ามาเรื่อยๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงค่ะ ถ้าให้พูดก็เหมือนมีฟูกให้ทิ้งตัวนะคะ คือตรงนี้ก็เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งว่างั้นเถอะซึ่งระหว่างการรอให้งานกลับมาเต็มร้อยแล้วออกไปเจอคนฟังได้เหมือนเดิมค่ะคุณจอห์น-
มิกเซอร์ ก็ทุกอย่าง
โยมองว่าการทำคลิปร้องเพลงออกมาเรื่อยๆนะคะและพาตัวเองลองออกไปนะคะ
ทั้งเสียงผมเสียงโยและก็เสียงกีตาร์จะรวมเข้ามาในมิกเซอร์อันนี้เลย
อุปกรณ์ที่เราใช้ในชีวิตจริงในการไปทำงานอีเวนต์ on stage ข้างนอกด้วยเนาะแล้วก็มีประโยชน์ในการที่เอามาใช้ทำไลฟ์สดได้อีกอันนี้
ตระเวนในแพลตฟอร์มใหม่ๆ ไม่ใช่แค่งานอดิเรกแต่คือการทำให้ branding ของตัวเองเนี่ย ในความเป็นศิลปินอาชีพยังไม่หายไป
ครับ
ก็สำคัญมากนะที่เราใช้กันอยู่
คนยังเห็นหน้าคนยังได้ยินแบบนี้ล่ะค่ะ
อันถัดมา
ไมโครโฟนอันนี้ไมโครโฟนที่ผมรู้สึกว่าตอนนี้ ทุกคนเนี่ยโลกของหลายๆคนเริ่มอยู่ในมือถือครับ
ใช่ใช่ใช่
เริ่มอยู่ในแท็บเล็ตเริ่มอยู่ในคอมพิวเตอร์เราจะทำยังไงให้ตัวเราเนี่ยสามารถที่จะ
อืม
ไปอยู่บนหน้าเขาได้นิดนึงก็ยังดี
เสิร์ฟ ใช่ ใช่ใช่เราทำหน้าที่เสิร์ฟอะค่ะ
เราเสิร์ฟอย่างเดียวแต่เราไม่หวังผลว่า
ใช่ใช่
มันจะได้ผลนั้นไหม
โยไม่เชื่อว่ามันจะไม่มีใครมาดูเราหรอกมันมี
มี
แต่ว่าเราอาจจะไม่ต้องเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใคร เท่านั้นเองแต่ขอให้ยืนพื้นด้วยความสุขก่อน
เออใช่ใช่
ให้ยืนพื้นด้วยความสุขเราได้ปลดปล่อยมันออกมาแล้วก็ถือซะว่าเราปล่อยออกไปใครจะดูก็ดูไม่ดูตอนนี้ก็ช่าง
ใช่
แต่มันได้แสดงออกเพราะว่านักดนตรีอ่ะจะเอาแต่เล่นอยู่ในที่ปิดระบบปิดไม่ได้อ่ะมันต้องเปิดเผยอะค่ะแต่เราออกไป
เออ
action นอกบ้านไม่ได้ไงแต่ว่าโซเชียลเนี่ยในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยมันยิงออกไปแล้วเนี่ย
อืม
มันกว้างนะ
ไม่รู้ใครจะดูบ้าง
ไม่รู้ว่าใครจะมาปะเราตอนไหนอ่ะอย่างเงี้ยโยโยคิดอย่างนั้น
มันล้มตัวถลำใจ เอาไว้รุ่นร้องตามหน่อยแล้ว จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก
ดิฉันต้องร้องด้วยหรือเปล่า
ผมก็ร้องผมวัยรุ่นนะ
เขาชวนแล้วนะคะ การไม่หยุดมองหาโอกาสค่ะ แม้สถานการณ์ไม่เป็นใจให้คนดนตรี ก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้พลังใจสูงนะคะ หากตราบใดที่เชื่อว่าบทเพลงมีพลังในการสื่อสารและเป็นความสุข ก็เป็นเรื่องของวิธีคิดที่ศิลปินเขาอยากจะปรับตัวนะคะ เร็วๆนี้ทั้งคู่มี plan อีกค่ะ คือการทดลองจัดรายการของตัวเอง จากปกติเนี่ยไปแจมกับคนนู้นคนนี้นะคะแล้วก็อยากทำคอนเทนต์ด้วยเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเพิ่มอีก เพราะเป็นหัวข้อที่บอกว่าคนในคลับเฮาส์เนี่ยยังไม่ค่อยหยิบมาพูดนะคะ ชวนคุยเรื่องสัตว์เลี้ยงค่ะ
ว่าเรานั้นมีความลึกซึ้งเพียงใด พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกั